ผู้กำกับสภ.พิมายจัดโครงการสภ.พิมายบริจาคโลงศพช่วยผู้ยากไร้ฐานะยากจน สมกับคำว่าตำรวจเป็นที่พึ่งของประชาชน ณ สภ.พิมาย จังหวัดนครราชสีมาค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ของข่าวสื่อกลางฟันธง 2002 ทีวีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่สภ.พิมายนะคะ จังหวัดนครราชสีมา และวันนี้นะคะเราจะไปหาคุณตำรวจว่ามีโครงการอะไรดีๆ เดี๋ยวเราเข้าไปพูดคุยทักทายกับผู้กำกับกันค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กับผู้กำกับนะคะ ผู้กำกับสภ.พิมาย เดี๋ยวเรามาทักทายท่านผู้กำกับกันค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะได้ข่าวว่าทางโรงพักนะคะ มีโครงการอะไรดีๆ เดี๋ยวเราขึ้นไปพูดคุยกันแต่ก่อนที่เราจะพูดคุยกันเนี่ยอยากให้ผู้กำกับแนะนำตัวก่อนค่ะ
ครับ ครับ ผมพันตำรวจเอกวิศักดิ์พรหมบุญไวผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรพิมายนครราชสีมาครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกันว่าโครงการของผู้กำกับมีอะไรเพื่อสังคมบ้าง
ครับ ครับ
ค่ะ ค่ะผู้กำกับคะด้านหลังเรานี่คืออะไรคะทำไมเป็นสีขาวๆยาวๆนี่
เป็นโลงศพครับเป็นโลงศพทางสภ.พิมายครับโลงศพไว้บริจาคผู้ที่เขาเดือดร้อนลำบากจากญาติเสียชีวิตครับเพื่อช่วยเหลือครับ
ค่ะ และเอามาตั้งไว้อย่างนี้คนที่เดินไปเดินมาจะไม่กลัวเหรอคะ
แรกแรกแรกๆตอนเริ่มโครงการก็มีคนรู้สึกกลัวอยู่ครับตอนหลังก็
ค่ะ
ทางเจ้าที่ตำรวจที่อยู่ประจำตอนกลางคืนก็เริ่มให้เขาร่วมบริจาคด้วยเขาก็เริ่มรู้ว่ามันเป็นการทำบุญแล้วเขาจะได้อานิสงส์บุญด้วยครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะเดี๋ยวรายละเอียดยังไงเดี๋ยวเราขึ้นไปคุยกันในห้องเนาะ
ครับ
ค่ะโอเคค่ะ ค่ะแล้วที่เราอยู่กันนี้นะคะก็คือห้องทำงานผู้กำกับนะคะแต่วันนี้เราขอผู้กำกับบอกว่าให้แต่งตัวแบบสบายๆนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ก็ผู้กำกับมาในแบบ
แต่งเสื้อแจ็คเก็ตนะครับเพื่อจะได้
ค่ะ
เป็นกันเองนะครับครับ
ค่ะไม่ให้ตึงเครียดมากเนาะเพราะเราเป็นการพูดคุยกันในเรื่องของโครงการดีๆเพื่อสังคม
ครับครับ ครับ ครับครับได้ครับ
ค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมานั่งอยู่ในห้องของห้องทำงานของผู้กำกับนะคะเดี๋ยวเราจะมาคุยรายละเอียดกัน
ครับ
นะคะว่าโครงการของผู้กำกับเนี่ยชื่อโครงการอะไรคะ
โครงการสภ.พิมายบริจาคโลงศพช่วยผู้ยากไร้และฐานะยากจนครับ
ค่ะแล้วโครงการนี้ค่ะมีมากี่ปีแล้วคะ
เริ่มตั้งแต่ผมย้ายมาที่สภ.พิมายเมื่อประมาณเดือนมกราคม 2566 ครับก็เริ่มทำโครงการสภ.พิมายบริจาคโลงศพช่วยผู้ยากไร้และฐานะยากจนครับ
ค่ะแล้วคิดยังไงถึงได้ทำโครงการนี้คะ
เราก็อยากช่วงนั้นมันหลังจากช่วงโควิดที่ประสบปัญหาเศรษฐกิจชาวบ้านเขาเดือดร้อนกัน
ค่ะ
เราก็อยากเข้ามาช่วยในการ ช่วยเข้าไปใน ดูแลของผู้เสียชีวิตครอบครัวที่เขาเดือดร้อน
ค่ะ
อย่างน้อยเราจะช่วยบริจาคโลงศพก็ช่วยทุเลาเบาบางในค่าใช้จ่าย
อืม
ในครอบครัวครับ
ค่ะแล้วการที่ตั้งโครงการเนี้ยค่ะมีใครสนับสนุนหรือว่าอะไรยังไงไหมคะ
เริ่มต้นเนี่ยก็เริ่มต้นจากตัวผมเองแล้วก็เจ้าที่ตำรวจสภ.พิมายอยากจะ ทำบุญบริจาคโลงศพก็เริ่มจากเงินส่วนตัวกันนะครับ
ค่ะ
จนตอนหลังพอเราทำแล้วก็เห็นเราทำจริงจังแล้วก็บริจาคให้คนที่เขาเดือดร้อน
ค่ะ
ญาติที่เขาเสียชีวิตก็ตอนหลังก็จะมีพรรคพวกพี่น้องที่ได้รู้ข่าวที่เห็นว่าเราทำจริงเขาก็จะเข้ามาให้เราเป็นสะพานบุญในการบริจาคโลงศพนะครับครับ
ค่ะ ค่ะ แล้ววันหนึ่งเนี่ยนะคะ มารู้แล้วว่ามันไม่ใช่เหตุบังเอิญ
ครับ
เออเขาเรียกอะไรนะเหตุบังเอิญหรือเหตุฉุกเฉินคือแบบว่าเราไม่ได้มีสำรองไว้ใช่ไหมคะ
ตอนนั้นเราเริ่มจาก โลงศพเนี่ยเราเริ่มจากบริจาคทีละโลงนะครับตอนหลังๆมีบางช่วงเนี่ยส่วนใหญ่จะมาช่วงไหนก็จะมาติดกัน
ค่ะ
2-3 รายที่เขาขอบริจาคนะครับเราก็เลยเริ่มสั่งโลงศพมาไว้เลยที่โรงพัก
ค่ะ
ประมาณ5โลงมาไว้เวลาที่ญาติผู้เสียชีวิตเข้ามาติดต่อขอประสานบางทีมันจะเป็นกรณีเร่งด่วนเขาก็จะสามารถมาติดต่อที่
ค่ะ
ห้องรับแจ้งความหรือไม่ก็โทรมาที่ เบอร์โทรวิทยุสภ.พิมายนะครับจะได้ติดต่อประสานแล้วขอรับโลงศพไปครับ
ค่ะ ค่ะแล้วหลังจากที่เราทำโครงการนี้แล้วนะคะได้ผลตอบรับจากชาวบ้านยังไงบ้างคะ
ก็ได้ในเรื่องของตำรวจก็จะมี ดูแลบำบัดทุกข์บำรุงสุขกับพี่น้องประชาชนในการที่เข้าไปทำเกี่ยวกับโครงการชุมชนบำบัดเกี่ยวกับยาเสพติดหรือเข้าไปมวลชนสัมพันธ์กับชาวบ้าน
ค่ะ
อย่างน้อยจะได้มุมมองในตำรวจที่ได้ช่วยเหลือชาวบ้านที่เขาเดือดร้อน
ได้ใกล้ชิดชาวบ้านด้วย
ได้ใกล้ชิดครับ
ค่ะ
ครับ
แล้ว ชาวบ้านเนี่ยเห็นด้วยไหมกับการที่ผู้กำกับทำแบบนี้
ก็เห็นด้วยนะครับตอนหลังชาวบ้านเขารู้ก็จะติดต่อผ่านทางแม่กำนันกับผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็เวลาประชุมของกำนันผู้ใหญ่บ้านประจำอำเภอพิมายเนี่ยเราก็จะประชาสัมพันธ์
ค่ะ ค่ะ อืม
ให้เขาได้รับรู้แล้วมีโครงการนี้แล้วก็ถ้าชาวบ้านเขาติดต่อถ้าเขาไม่มาติดต่อเองก็จะติดต่อผ่านทางผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะทางผู้นำชุมชนของเขา
นะครับ ครับครับครับ
ค่ะและอย่างผู้กำกับเนี่ยมีการประชาสัมพันธ์หรือว่าเป็นสะพานบุญหรือบอกต่อเฉพาะแค่ในอำเภอพิมายหรือเปล่าคะ
อ๋อครับก็ ทำโครงการนี้ครับเราก็อยากช่วยเหลือ พี่น้องทุกคนนะครับโครงการนี้ไม่จำกัดเฉพาะพิมายนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอำเภอใกล้เคียงจักราชห้วยแถลงโนนแดงนะครับโนนสูงนะครับแม้แต่บ้านเองผมโนนไทยเนี่ยผมก็บอกเหมือนกันนะครับว่าถ้าใครที่เดือดร้อนเกี่ยวกับกรณีเสียชีวิตอยากรับบริจาคโลงศพก็มาติดต่อที่นี่ได้นะครับเพราะว่าเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจไว้ติดต่อ24ชั่วโมงนะครับ
ค่ะ ภายในอนาคตข้างหน้าเนี่ยถ้าสมมุติว่าผู้กำกับไม่ได้อยู่ที่โรงพักพิมายแล้วจะส่งต่อไม้ส่งไม้ต่อให้กับผู้กำกับคนใหม่ไหมคะ
ครับ ส่งต่อครับโดยจะโครงการนี้ก็ ถ้าเป็นคณะกรรมการอยู่นะครับก็จะมี สารวัตร ชุมชนสัมพันธ์นะครับ
ค่ะ
ก็คอย เกี่ยวกับการบริจาคโลงศพแล้วก็มวลชนสัมพันธ์แล้วก็มีเจ้าที่การเงินแล้วก็สารวัตรอำนวยการคอยมาช่วยกันขับเคลื่อนนะครับเกิดวันหนึงผมต้องย้ายไปตามระบบหน้าที่ของการรับราชการ
อืม ค่ะ
เราก็จะคอยติดตามอยู่เพราะว่าถือว่าเป็นโครงการที่ช่วยเหลือ ชาวบ้านจากใจจริงนะครับอยากจะให้โครงการนี้อยู่ต่อไปนะครับ
งั้นแสดงว่าผู้กำกับเนี่ยก็ต้องมีระบบของการเงิน
ใช่ใช่
ดูแล
ครับ
อย่างถูกต้อง
ครับการเงินแล้วก็ผู้ติดต่อหรือผู้ที่ให้เราเป็นสะพานบุญเราก็จะนำเนี่ยที่เกี่ยวกับบริจาคโลงศพมาไว้ที่การเงินนะครับก็จะทำเป็นว่าบริจาคให้ใครมั่งแม้แต่ผู้ที่มารับบริจาคเนี่ยเราก็จะให้เขาลงชื่อในการที่ว่าเป็นตัวแทนญาติอะไรเงี้ยครับมารับบริจาคเพื่อจะให้มันยั่งยืนแล้วก็ดูแลโครงการนี้ต่อไปนะครับครับ
ค่ะ ค่ะแล้วเดือนหนึ่งนี้ประมาณสักเท่าไหร่คะ
เดือนหนึ่งนี้ไม่แน่นอนนะครับแต่ช่วงที่ผ่านมาจะเป็นช่วงๆครับช่วงเมื่อบางปีที่แล้วเนี่ยช่วงที่เกิดภาวะร้อนจริงๆตอนนั้นจะมีการเสียชีวิตเยอะ
ค่ะ
บางวันก็จะมาประมาณติดต่อขอรับประมาณ3-4โลงต่อวันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าช่วงไหนไม่มีก็ไม่มีเลยนะครับแต่จริงๆก็ไม่อยากให้มีนะครับ
ค่ะ
อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพแล้วก็ให้แข็งแรงกันทุกคนนะครับครับ
ค่ะเห็นว่าทางร้านนะคะได้ข่าวว่าเอ๊ะทำไมสงสัยว่าทำไมผู้กำกับมาซื้อโรงบ่อยจังเลยเขาถามไหมคะว่าทำอะไร
ครับ ครับ ทางร้าน แรกๆทางร้านโลงศพเขาท่านก็สงสัยอยู่ว่าทำไมตำรวจมาขอซื้อรับซื้อแล้วก็มารับโลงศพที่ร้านบ่อยนะครับ
ค่ะ อ่าอ่า
เขาก็เลยถามแล้วก็เลยได้ประชาสัมพันธ์ไปว่าเป็นโครงการของสภ.พิมาย
ค่ะ
ในการบริจาคโลงศพให้กับญาติผู้เสียชีวิตที่มีฐานะยากจนแล้วก็ยากไร้นะครับ
ค่ะ
ทางร้านเขาก็ ลดราคาจะโลงศพนะครับจากประมาณ1,300มาเป็นประมาณ1,000 บาทนะครับครับในการดูแลครับ
ค่ะ จาก1,300 เหลือ1,000
ครับ ครับ
โอ้มันค่อนข้างที่จะหายากนะคะ
ครับครับ
คือเราเห็นทั่วๆไปเนี่ยราคาน่าจะอัพมากกว่านี้เนาะ
ครับ
แต่ก็ดีนะคะที่ทางร้านเนี่ยเห็นด้วยกับเราแล้วก็ร่วมทำบุญกับเราไปด้วย
ครับ ครับ
ถือว่าเขาก็ได้ร่วมทำบุญ
สะพานบุญครับใช่ครับ
ทางผู้กำกับก็เป็นสะพานบุญให้กับเขาด้วย
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้ว ผู้กำกับอยากจะทำโครงการถ้าไปอยู่ที่อื่นโรงพักอื่นอยากจะทำโครงการที่นั่นอีกไหมคะ
ครับ แล้วก็ถ้ามีโอกาสแล้วก็เราก็อยากจะทำโครงการดีๆเพื่อสังคมแล้วก็พี่น้องชาวไทยนี่ครับชาวประชาชนเรานี่ครับ
ค่ะ
เราก็ เป็นข้าราชการเราก็อยากจะ ทำประโยชน์ให้มันสูงสุดนะครับก็ คิดทุกคนก็ต้องอยู่ในเจตจำนงที่จะทำความดีต่อไปแล้วครับครับ
ค่ะก็ถือซะว่าผู้กำกับนะคะได้การช่วยเหลือบ้านหลังสุดท้ายให้กับผู้ที่ยากไร้
ครับ ครับ
ค่ะอยากให้ผู้กำกับฝากประชาสัมพันธ์หรือว่าส่งเป็นสะพานบุญต่อหน่อยค่ะ
ครับก็ เกี่ยวกับโครงการโลงศพช่วยผู้ยากไร้นะครับ ก็อยากเป็น ประชาสัมพันธ์นะครับ ในพี่น้องในอำเภอพิมายอำเภอใกล้เคียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจักราชห้วยแถลงโนนสูงนะครับ แล้วก็ชุมพวงนะครับ หรือว่าอำเภออื่นนะครับ ที่พี่น้องเขาเดือดร้อนเกี่ยวกับ ค่าใช้จ่ายในการบริจาคโลงศพนะครับ ก็สามารถติดต่อครับขอรับโลงศพได้ที่สภ.พิมายนะครับ เราก็จะมีนำโลงศพมาตั้งไว้ที่สภ.พิมายนะครับ ติดต่อมาที่เบอร์โรงพักก็ได้นะครับ 044 นะครับ 481 333 นะครับสภ.พิมายครับครับ ก็โครงการสภ.พิมายบริจาคโลงศพช่วยผู้ยากไร้และฐานะยากจนนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับอนุโมทนาบุญในการทำความดีนะครับ ที่จะได้อานิสงส์ของผลบุญด้วยกันนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ